ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิธีการเล่น Forest Shuffle สนับสนุนโดย Well Designed Game เกมนี้จะให้เราได้ทำการสร้างระบบนิเวศให้ผืนป่าและสัตว์ต่างๆ ใครที่ทำคะแนนได้มากที่สุดก่อนฤดูหนาวจะมาถึง จะเป็นผู้ชนะ การ setting เกม ให้วางกระดานเกมไว้ตรงกลางโต๊ะ ให้ทุกคนเอื้อมให้ถึงสะดวกที่สุด แล้วแยกการ์ดฤดูหนาวทั้ง 3 ใบออกจากกองจั่ว จากนั้นให้ตัดไพ่กองจั่วออกมาเป็น 3 ส่วนเท่าๆกัน และให้นำการ์ดฤดูหนาว 2 ใบ ใส่ไว้ในกองที่ตัดออกมา 1 กอง ในส่วนนี้ถ้าอยากให้สุ่มมากกว่าเดิม ก็ให้สับการ์ดได้นะ จากนั้นให้นำการ์ดฤดูหนาวอีกใบ วางไว้ข้างบนของกองการ์ดนั้น และให้นำกองการ์ดอีก 2 กองที่ตัดไว้ก่อนหน้านี้ วางทับลงไป แจกการ์ดให้กับผู้เล่นคนละ 6 ใบ ผู้เล่นคนไหนที่เดินป่าเป็นคนล่าสุดจะได้เป็นผู้เล่นคนแรก การ์ดหลักๆจะมีอยู่ 2 ประเภท คือ การ์ดต้นไม้ และการ์ดที่ไม่ใช่ต้นไม้ โดยจะมีรายละเอียดดังนี้ ค่าเล่นการ์ด คือเลขที่บอกว่าต้องทิ้งการ์ดบนมือกี่ใบเพื่อเล่นการ์ดนี้ สีของการ์ดที่บอกสัญลักษณ์ของต้นไม้ สัญลักษณ์ของการ์ด ความสามารถของการ์ดที่จะเกิดผลเมื่อเล่นการ์ดใบนี้ โบนัสของการ์ด เมื่อทิ้งการ์ดที่มีสีสัญลักษณ์เดียวกัน จะทำให้ได้โบนัสของการ์ดด้วย คะแนน เมื่อจบเกมการ์ดใบนี้จะได้คะแนนตามที่บอกเลย วิธีการเล่น เกมนี้ผู้เล่นจะต้องเลือกทำ1 action จาก2 action นี่ก็คือ จั่วการ์ดหรือเล่นการ์ด การจั่วการ์ดเราสามารถจั่วการ์ดได้จากกองจั่ว หรือที่หงายอยู่บนกระดานก็ได้ทั้งหมด 2 ใบ จะหยิบจากกองจั่วอย่างเดียวก็ได้ จะหยิบจากกระดานก็ได้ หรือจะหยิบอย่างละใบก็ได้ แต่บนมือห้ามมีเกิน 10 ใบนะ หากจั่วได้การ์ดฤดูหนาว ให้วางไว้ที่ข้างกระดาน แล้วจั่วใบใหม่ ถ้าฤดูหนาวถูกจั่วครบ 3 ใบ เกมจะตัดจบทันทีต่อไป การเล่นการ์ด เมื่อจะเล่นการ์ด ผู้เล่นจะต้องจ่ายค่าเล่นการ์ดที่ระบุไว้ที่ด้านซ้ายบนของการ์ดตามตัวเลข เช่น ใบนี้ให้ทิ้ง 2 ใบ หากเป็นต้นไม้ก็ให้หงายเอาไว้ด้านหน้าตนเอง ถ้าเป็นการ์ดอย่างอื่นเช่นสัตว์ ก็ให้เสียบไว้หลังการ์ดต้นไม้ รายละเอียดการเล่นการ์ด หลังจากที่เล่นการ์ดต้นไม้ ผู้เล่นจะต้องทำการจั่วการ์ดจากกองจั่วหงายขึ้นมาที่กระดาน 1 ใบ หากผู้เล่นจั่วไม่ได้การ์ดต้นไม้เลย สามารถเล่นการ์ดแบบคว่ำเพื่อปลูกต้นกล้าแทนต้นไม้ได้ แต่ต้นกล้าจะไม่นับเป็นชนิดของต้นไม้ เพราะไม่มีสัญลักษณ์ของต้นไม้ แต่ก็ยังนับเป็นต้นไม้อยู่นะ ในการเล่นการ์ดต่างๆ มักจะมีความสามารถของการ์ดติดมาด้วย ซึ่งส่วนใหญ่จะเกิดผลทันที ซึ่งสามารถดูได้ที่ด้านหลังของคู่มือได้เลย ยกตัวอย่างเช่น การ์ดใบนี้มีสัญลักษณ์แบบนี้ หมายความว่าสามารถจั่วการ์ดจากกองจั่วได้ตามเลขที่อยู่บนการ์ดได้เลย โบนัสของการ์ดในการเล่นการ์ด บางครั้งจะมีสัญลักษณ์รูปกล้องส่องทางไกล หากผู้เล่นจ่ายค่าเล่นการ์ด หรือทิ้งการ์ดสีเดียวกันกับบนกล้องส่องทางไกล ก็จะได้รับโบนัสนี้ด้วย การคิดคะแนน ผู้เล่นจะได้คะแนนตามลูกโอ๊กจากการ์ดทุกใบที่อยู่บนพื้นที่ป่าของผู้เล่น รวมไปถึงการ์ดที่อยู่ในถ้ำด้วย ใครที่ได้คะแนนมากที่สุดจะเป็นผู้ชนะไป Winner และนี่ก็คือ วิธีการเล่น Forest Shuffle turn ของฉัน Draw ไม่ใช่